สบายดี มื้อนี้มาใส่บาตรกัน
อยู่บนในเนี่ย
งานดีประตูใจเด้อประตูใจบ้านตากแดด เพิ่นเสียชีวิตแล้วมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาทำบุญนำกัน ตักบาตรญาติน้ำ
เสื้อที่เอามันก็อึดแท้ๆทุกอย่าง
ฮัลโหลฮัลโหล
พี่น้องก็หลายคน เด้อเด้อพี่น้อง ทำบุญเด้อพี่น้องเอ้ยตักบาตรเด้อ
เอาดิ
ฮัลโหล ฮัลโหลสองสามสี่ฮัลโหล
บางคนอยู่นอกก็บ่หลายเพิ่นมานั่งอยู่ในนิดเดียว มาในพระ เด้อพี่น้องเอ้ยทำบุญนำกันเด้อ
อาสาภัยโจราภัยอัคคีภัยวุฒกภัยมรณะภัยและสัพพะความบ่พึงพอใจต่างๆอาศัยเข้ามาในระหว่างกล่าวคือ ข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามเทวดาบรรลุนิมิตให้เหตุต่างๆในระหว่างเงินสารและเครื่องอุปโภคบริโภค และเครื่องหุ้มนานาทางสัตว์สังหัวป่วยของเลี้ยงจิตเพียงเกตได้เห็นอุบัติเหตุแบบบุพนิมิตอันบดี เป็นสิ่งกาลกินีอปีโพแท้ของพ่อแก่พ่อแม่และลุงตากาพังวงศาญาติกาพี่น้องเห็นความเดียวความพร้อมหนึ่งแนวน้อมมายังคุณสัมพโยองค์ประเสริฐธรรมเลิศและพระอริยสงฆ์ผู้เบิกบานสีคูกพระโมสมติสงฆ์ตนทรงศีลบริสุทธิ์ใสสะอาดอันเป็นพระรัตนตรัยแก้วอาจจงมาเป็นที่เพิ่งพาเพศขับไล่โพยภัยห้ามขับจากข้อเข็นจังให้และนิมิตและอุปัฏฐวะกังวลอนไตอันให้เห็นได้ยินแล้วนั้นหายเสียงส่วนไปจึงได้นิมนต์พระ
ญาติเขาบ่อน
เอาว่านะโมพร้อมกัน
ตรงอีกินน้ำ
นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธพุทธพุทธา
พุทธพุทธพุทธ
ธัมมาพุทธพุทธา